ห้า วิธีทำพาดหัวให้ปังดังโดยไม่รู้ตัววันนี้นะคะมิลินจะมาให้เทคนิคในการทำพาดหัวนะคะ พาดหัวหรือ headline เนี่ยสำคัญอย่างไรนะคะ ก็คือการที่เวลาที่คุณเลื่อนผ่านตัวโทรศัพท์หรือ iPad อย่างนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะหยุดนิ้วคนเนี่ยให้สนใจโพสต์ของคุณเนี่ยสิ่งที่มันจะเห็นเป็นอันดับต้นๆเลยนะคะ ก็คือการพาดหัวหรือว่าประโยคขึ้นต้นของเอ่อสิ่งที่เราทำบนคอนเทนต์นั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเราเขียนบนรูปก็ได้นะ หรือว่าประโยคพาดหัวนี้มันจะช่วยดึงคนนะ คือสิ่งที่มันจะดึงคนนะคะสิ่งแรกนะคะก็คือรูปภาพ คุณก็ต้องทำรูปให้สวยนะคะ แล้วก็เนื้อหาตรงนี้พาดหัวตรงนี้สั้นๆนะคะ ที่อยู่บนรูปนั่นเองนะ ที่มันสามารถหยุดนิ้วโป้งให้คนหยุดดูได้นะคะ แล้วก็ไปอ่านเนื้อหาต่อไปนั่นเองนะคะ ซึ่งตรงนี้มันสำคัญขนาดที่ว่าบางคนนะเขาบอกว่าสิบคำแรกนะคะ มันยังดีกว่าพันคำหลังที่ตามมาอีกนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่สามารถหยุดคนได้จากสิบคำแรกที่เขาเห็นนะคะ แน่นอนนะว่าโพสต์นี้มันก็จะถูกผ่านไปนะคะ สินค้าที่รอการขายอยู่ในโพสต์นี้นะคะ มันก็จะไม่ได้ถูกมองเห็นนั่นเองนะคะ หรือว่าใครทำคอนเทนต์ value content ใดๆอย่างเงี้ย ไม่สามารถหยุดคนดูได้ด้วยพาดหัวอย่างเงี้ย มันก็ไม่สามารถที่จะทำให้เขาเข้าไปดูข้างในได้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้อ่ะพอเรารู้ในเรื่องของความสำคัญของ headline แล้วนะคะ เราไปดูนะว่า ห้า วิธีนะคะ วันนี้มิลิน list มาให้ ห้า วิธีในการทำประโยคพาดหัวนะคะ ให้น่าสนใจนะคะว่าไปดูข้อแรกกันเลยค่ะ ข้อแรกนะคะก็คือขึ้นต้นด้วยความรู้สึกอ่าเคยเห็นไหมคะที่แบบว่าเบื่อไหมกับการถูกขายตัดราคาขายถูกแย่งกันซื้ออ่าเบื่อไหมกับการที่คนขายเยอะกว่าคนซื้อนะ อันนี้ก็คือเป็นการใช้ความรู้สึกนะคะ ว่าแบบเออเอาเอาความรู้สึกเข้ามาจับเลยนะ เพราะว่าส่วนใหญ่นะคะในเรื่องของ emotion เนี่ยมันจะทัชคนได้มากกว่าตัวฟังก์ชันนั่นเองนะ เทคนิคที่สองนะคะก็คือขึ้นต้นด้วยการเปรียบเทียบนะคะ อย่างเช่นนะการลงทุนระหว่างคนรวยกับคนจน หรือนะคะ ข้อแตกต่างระหว่างคนประสบความสำเร็จและไม่ประสบความสำเร็จอย่างนี้นะคะ ก็คือเป็นการเปรียบเทียบกันให้เห็นถึงความคอนทราสต์นะคะ คือความแตกต่างของสองสิ่งนั่นเองนะคะ หรือนะคะเทคนิคที่สามค่ะ ก็คือการที่เราขึ้นต้นด้วยคำถามนั่นเองนะคะ คุณเป็นคนหนึ่งไหมที่อยากมีชีวิตดีขึ้น คุณเป็นคนหนึ่งไหมที่มองหาการลงทุนอยู่อย่างนี้นะคะ ก็คือเป็นการขึ้นต้นด้วยคำถามนะคะ ว่าเออใช่คุณหรือเปล่า หรือว่า เคยเป็นไหมแบบนั้นแบบนี้อย่างนี้นะคะ ก็คือขึ้นต้นด้วยคำถามนั่นเองนะคะอ่ะไปดูเทคนิคอีกข้อหนึ่งนะคะ เทคนิคข้อที่สี่นะคะ ก็คือขึ้นต้นด้วยตัวเลขนั่นเองนะคะ อันนี้หลายคนจะเห็นเทคนิคนี้เลยนะคะ ก็คือเป็นเทคนิคที่ทำกันเยอะมากๆเลยนะคะ สมมตินะสามเทคนิคแก้ปัญหาจิตตกอ่ะอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือว่า สี่ วิธีถ้าทำแล้วชีวิตดีขึ้นทันทีอ่ะประมาณนี้นะคะ ก็คือจะขึ้นด้วยตัวเลขนะคะ แล้วก็เป็นวิธีการเป็นขั้นตอนหรือว่าเป็นสิ่งเป็นอะไรที่ พอยต์มาเป็น bullet นะคะ ให้ให้คนได้ติดตามได้อย่างง่ายๆนั่นเองนะคะ เทคนิคสุดท้ายนะคะ เทคนิคที่ห้านะคะ ก็คือเรื่องเล่านั่นเองนะ คือเปิดประโยคด้วยเรื่องเล่าของตัวเองนะคะ ก็คืออย่างเช่นนะ ยกตัวอย่างของมิลินนะคะ ก็คือการที่เทคนิคสร้างยอดขายจากประสบการณ์ตรงเป็นเจ้าของร้านเค้กมาแล้ว สิบสอง ปีอ่ะอันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่เราเหมือนชี้โยงไปในเรื่องของเรื่องเล่าของตัวเองนะคะ ว่าเรามีผลลัพธ์แบบไหนนะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะคะ ที่เอ่อเขาเรียกว่าอะไร มันจะสามารถหยุดคนดูได้นะ ก็คือมีความน่าสนใจนั่นเองนะ เราเอามาแตะในเรื่องของการถามเขาเข้าไปจี้ใจดำเขาเข้าไปนะคะ ว่าใช่เขาหรือเปล่า ใช่ตัวคุณอยู่หรือเปล่าที่เจอปัญหาแบบนี้ หรือเป็นเทคนิคนะคะ ที่แบบให้มาเป็นข้อๆเลยอย่างเงี้ย เพื่อการที่ทำความเข้าใจง่าย อันนี้ก็ใช้ได้เช่นกันนะคะ อันนี้ก็คือ ห้า เทคนิคนะคะ ที่สามารถนำไปลองทำกับโพสต์หรือคอนเทนต์ก็ได้นะคะ เพราะว่าพาดหัวนี้จะบอกว่าสำคัญอันดับต้นๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ มิลินไปแล้วค่ะ ยังไงฝากติดตามคลิปของมิลินด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ